ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน
เมือง พาฉัน ไปนั่งที่ไกลๆคนหน่อย
ครับคุณระดม
นี่เขาปล่อยให้ระดมเนี่ยเข้ามาในงานนี้ด้วยเหรอคะ ถ้าขืนมาคลุ้มคลั่งในงานมีหวังได้อับอายไข่ขี้หน้าไปทั่วแน่
จริงค่ะคุณแม่ นี่ มองหน้าแม่ฉันอย่างนั้นทำไมฮะนางใบบุญ
ก็ใบบุญไม่ชอบที่แม่พี่ถนิมพูดถึงพ่อใบบุญแบบนั้นนะคะ
ก็หรือมันไม่จริงล่ะ ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าพ่อแกน่ะมันเป็นบ้า
นิด อย่าทะเลาะกันเลยนะครับเห็นแก่อโรลินเถอะ
พี่พิมานพี่พิมาน พี่พิมานมาด้วยเหรอคะ
ครับผม
พี่พิมาน นี่คุณแม่ถนิมค่ะ
ครับ
แล้วนั่นก็คุณตากับคุณยาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกคะ พาวารีไปฟังพระสวดเถอะค่ะ
จ้ะ
พี่พิมานมานานแล้วเหรอคะ
อ๋อ นานแล้วครับผม
คุณแม่คะ
สลาธรรมา กุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสันทาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวา สังขาลัมมนังวาโผฏฐัพพาลัมมนังวาธัมมาลัมมนังวา
ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้คุณนิน ทำไม
อะไรคะ ค่ะค่ะ
ขอหมอดูหน่อยนะคะ คนไข้เป็นยังไงคะ เดี๋ยวขอหมอตรวจหัวใจหน่อยนะคะ
รวยรินล่ะ
คุณรวยรินตายแล้วค่ะคุณนาย ตั้งสวดศพมาแล้ว6 คืน คืนนี้จะสวดเป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะ
หมอ ฉันจะไปหาลูก หมอให้ฉันไปหาลูกนะ นะหมอนะ ให้ฉันไปหาลูกนะ ฉันจะไปหารวยลิน หมอให้ฉันไปนะ
คุณย่า
แม่ อุ๊ย
คุณย่า หายดีแล้วเหรอคะ
แม่ คุณย่าอาการดีขึ้นแล้วเหรอจ๊ะ
เชิญครับคุณดอกรัก
ขอบคุณมากนะคะคุณเกลอ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยจัดงานให้รวยรินเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ
ขอบใจเธอมากนะใบสี ที่ดูแลคุณแม่ แทนลูกๆทุกคน ฉันมันเกิดมามีกรรม ดูแลใครไม่ได้ แม้กระทั่งตัวเอง ฉันตัดสินใจไม่ผิด ที่เลือกเธอเป็นภรรยา เธอเป็นภรรยาที่ดีที่สุด เท่าที่คนอย่างฉันจะมีได้เลยนะ
ไม่จริง ฉันเป็นเมียที่เลว เกินกว่าที่ใครจะคิด
แม่คงมีกรรมมากเหลือเกินเวลาเนี้ย แม่ไม่เหลือใครแล้ว
ถ้าไม่ฆ่าผัวให้ตายให้หายแค้นที่นอกใจก็ต้องฆ่าตัวตายซะเองแบบนี้ละค่ะ
หุบปากเน่าๆของเธอนะนงเยาว์
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน